ຢາຫຼາຍເຕີບຢູ່ບໍ່ເພິ່ນໃຫ້?
ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ສາມຊອງ ເບິດເທົ່ານີ້
ເບິດເທົ່ານີ້.
ເບິດ 3,700 ເດ້.
ໂອ້ ບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ກໍອອກມາຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາໄປເຂົ້າຫ້ອງຕວດອີ່ຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຮູ້ຜົນຕວດຮຽບຮ້ອຍ. ເອົາ ສະບາຍດີທາງປະຕູນ
ສະບາຍດີ
ເອີຍ ທາງມາລີ ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ.
ຊິເປັນນຳແລ້ວຂ້ອຍເບິ່ງ
ໂດຍ
ກິນຫຍັງບໍ່ແຊບແມ່ນໂລດ. ເຈັບຄໍ ເຈັບຄໍ ຫຸຍຢູ່ຂ້ອຍ.
ກໍຄືຢູ່ລົດກໍໄດ້ປະ.
ໄປ ດຽວອັນນີ້ລົດ ດຽວຈັ່ງອັນນັ້ນກັນ. ໄປ ມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ໂຮງໝໍ ຫຼືວ່າໂຮງພະຍາບານບາງປະກອກ ຫຼັກ 12 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶບ ເນາະ ຂຶ້ນມາລົດກັບກ່ອນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີ່ຫຍັງກໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເປັນໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່ ສາຍພັນ A ເນາະ.
ແມ່ນ.
ສາຍພັນ A ກຳລັງລະບາດບໍ່ເພິ່ນວ່ານະ?
ແມ່ນ ກຳລັງມາແຮງ
ກຳລັງມາແຮງ.
ໄຂ້ຫວັດໃໝ່.
ໂດຍ ໂດຍ
ສາຍພັນໃໝ່ ເອົາງ່າຍໆ.
ເພິ່ນສີດຢາໃຫ້ຈັກເຂັມກໍບໍ່ຕຽງກີ້ນີ້?
ເຂັມໜຶ່ງ.
ເຂັມໜຶ່ງ ຈັດຢາໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ມີແຕ່ຄຳວ່າເພິ່ນວ່າຖ້າບໍ່ໄຫວຈັ່ງໃດກໍເພິ່ນໃຫ້ມາໃສ່ນ້ຳເກືອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍກິນຢາໄອ້ຕາມທີ່ວ່າເພິ່ນຈັດໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ເບິດເທົ່າໃດຫະ?
3,700.
3,700 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເລີຍ
ເກືອບ 4,000.
ໜ້າຈະເປັນເອກະຊົນມັ້ງເນາະ.
ເອກະຊົນ
ເອກະຊົນ ຖ້າວ່າອັນນີ້ນະ
ເອກະຊົນຢາກແພງແດ່.
ເອກະຊົນ
ເພາະວ່າບໍ່ແມ່ນຂອງລັດ.
ເອກະຊົນແດ່ ແລ້ວກະໜຶ່ງມາເຮົາບໍ່ໄດ້ມີປະກັນຫຍັງເດ້.
ແມ່ນ.
ເຮົາເປັນຄົນລາວເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ມີບັດຫຍັງ ບໍ່ມີບັດປະກັນສັງຄົມຫຍັງ ມັນກໍທຳມະດາ
ແພງ
ແພງເນາະ. ເນາະ ມີແຕ່ກິນຫືດກິນຢາ ແລ້ວກໍພັກຜ່ອນເບິ່ງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ຕອນນີ້ໜັກຫົວແຮງບໍ່ ບໍ່ຕຽງ? ໜັກແຮງເນາະ.
ກິນເຂົ້າກ່ອນບໍ່?
ຫາສົດແນວມັນຮ້ອນກ່ອນ.
ແຕ່ວ່າໝໍເພິ່ນກໍຖາມວ່າກິນເຂົ້າໄດ້ບໍ່ ວ່າກິນໄດ້ຢູ່ແລ້ວວະ?
ໄດ້.
ຄຳໄດ້ເຮົາກິນເຂົ້າກ່ອນຈັ່ງໄດ້ເມືອກິນຢາ. ເພິ່ນໃຫ້ກິນເລີຍແລ້ວວະ ອັນຢາອັນທີ່ວ່າວາງໃຫ້ນະ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບຕົວສັກແລ້ວວະ?
ແມ່ນ.
ສັກຕ່າງຫາກ
ສັກຕ່າງຫາກ
ກິນນຳສັກນຳນະ ຊິວ່າ
ກິນນຳສັກນຳເນາະ
ຄວບຄູ່ກັນ
ຄູ່ກັນເລີຍ. ຖ້າເຮົາຊິສັກຢ່າງດຽວມັນກະນານລົງຄືວ່າເນາະ.
ເອົາ ໃຫ້ บอลี่ครับพี่น้องเอ้ย
เอา อย่างหน่อยเราก็ฮู้แล้วบัดนี้
โดยฮู้แล้วพี่น้องเอ้ยไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ A เนาะ เพิ่นก็บอกลำ
เป็นแต่ทันอยู่บ่
เอา
บ่ทันก็ไปเที่ยวข้างหน้า
เอาดีๆนะบอลี่
มันจ่อพดเฮากับเฮาบ่
ค่อยๆไป
เจ้าต้อง
นั่นปานใดไปทางหน้าก็ได้
เข้าเลน กลางก่อน
พอกินแถวนี้ก่อนบ่ ใช่ก็ได้
แวะกินข้าวก่อนก็ได้
กินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อนหากินเฟอกินหยังก็ได้มันจัง
โดย
ร้อนๆปากเนาะ
<coughs> แม่นเป็นกระดอกเกาเหลาก็ได้
อันนี้บ่แม่นเด้นี่
บ่ตันร้านเพิ่นบ่
ลาบได้นี่นะอันนี้ร้านลาบได้บ่ลี่
บ่ต่อไปเด้
แม่นบ่
ต้มยำน้ำกอกน้ำข้นน่ะเด้พุ่นน่ะ
เอา
กินเป็นเกาเหลาบ่
ได้อยู่บ่
ได้อยู่แล้ว
เกาเหลาเฮาก็บ่ใส่พริก
โดยบ่ต้องใช้พริก
จอดได้อยู่บ่
ได้อยู่ดอกไป
ได้บ่
ไปช่างไง เอาหยังก่อน หยังก็ได้
เอาหยังก็ได้บ่
แนวมันร้อนแหละ มันจะได้ช่วงนี้
สั่งแล้วเราจึงลงบ่
แม่นๆเอาแล้วนั่นแหละ
เอาพี่น้องเอ้ย มีแต่ กินยาแล้วก็พักผ่อน เนาะ หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยนั่นแหละ ให้พามาหาหมอพี่น้องเอ้ยพามาเรียบร้อยเนาะ ทางหมอเพิ่นก็แนะนำว่าใส่ผ้าปิดปากเด้อย้านติดกัน เบิ่งทรงแล้วก็
เกาเหลามีหมดนั่นแหละ
ชงๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาเลื่อนรถอีกหน่อยก่อน
<laughs> ก็
มันอันนี้บ่มันเจ้าบ่
จอดบ่ เลื่อนก่อนเลื่อนก่อน เอาเบิ่งรถเด้อบ่ดีเอ้ย เพิ่นคือว่าห้ามจอดนะได้บ่เจ้าถามเพิ่นแล้วบ่
โอ้เฮาบ่เป็นหยังมันปิดแล้วเด้
อ๋อเพิ่นปิดแล้ว
นี่
จ้ะเนาะฟ้าวกินฟ้าวเมื่อพักผ่อน
สิออกเฮาก็มาเตือนให้ก็ได้
ฟ้าวกินฟ้าวเมื่อพักผ่อนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอาการ ยังบ่ดี ไปลงก่อน เดี๋ยวจะมอดเด้อ ไปสั่งกับข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย รถรางก็หลายพี่น้องเนาะ ละลำอยู่ ไป ลาบก้อยน้ำตกแม่นบ่นี่นะ
เดี๋ยวนะ
เจ้าสั่งจักถ้วยแล้วนี่
จากสอง
สั่งแล้ว
อ๋อมีน้ำตกบ่
แม่น
เอาน้ำตกเส้นหมี่พิเศษนะ
พิเศษอีก
ทรงหิวเด้
อีกสองบ่คือกันบ่ แม่นแม่น
โดย
เอาอีกสองถ้วยพี่
ครับผมครับ
ครับพี่ครับ เป็นสี่
เป็นสี่ ครับผม ไป ไปเข้านั่งในพุ่นแหละ แล้วจึงเอิ้นบ่เตียงลงมา เพราะว่า ลงมากินแล้วสิฟ้าวกลับเลยเนาะเพราะว่าเราลงมานั่งย้านเพิ่นกินหัวมินหางหั้นนะพี่น้องเอ้ย จบ ตัวนี้ก็ได้มั้ง นี่ก็ได้มั้ง
วันนี้ได้วันนี้
ใช่นั่งแบบมันมุมเนี่ย
เนี่ย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็คือ ผลตรวจนี่ก็คือเว้านะพี่น้องไอ้ฮู้แล้วเนาะ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A พี่น้องเนาะ กวด เพิ่นกวดอันน่ะหยังหาอย่างบ่เพิ่นเว้าอยู่นะเนาะว่าเพิ่นก็จำบ่จื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นแย่จมูกเนาะกวดเบิ่งเบิดเลยโควิดเนาะ กวดเบิ่งให้มันรู้ผลทีเดียวเลยแต่ว่าที่ว่าบ่เตียงเป็นอยู่นี่เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ที่ว่า หลายคนกำลังเป็นอยู่ตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อาการของบ่เตียงน่ะเป็นอันน่ะแบบ หนาว หนาวกระโต หนักหัวปวดกระโตบ่อยากลุกบ่อยากเว้าน่ะพี่น้องเนาะเมื่อย เว้าบ่ได้เนาะ เบิ่งสองคนทางบ่ลีประตูนี่ ทรงช้ำบัดนี่
ยังบ่รอดบ่
ฮะ
ยังบ่รอด
ยังบ่รอดบ่
อากาศ
หนาวอยู่นะ
หนาว
สั่นยกยกยก
อ๋อ
น่ากลัวจัง
โดยนำติดก็ติดเบิดแน่เนาะ เพราะว่า แต่ละคนก็อยู่นำกันเด้ ก็คือ
ไปนำกันได้เว้านำกัน
ไปนำกันเนาะ เพราะว่า นั่งรถคันเดียว
แม่น
แต่ว่าตอนเป็นแห้งนี่น่าจะมื้อนี้เนาะ
แม่น <laughs> เมื่อวานนี่อาการมันฟ้องเลย
เมื่อวานนี่คือแบบว่า เริ่มเนาะ
เริ่ม
แต่ก็คิดว่ากินยาแล้วมันสิเซาพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็ มื้อนี้หลังจากที่ว่าบุญลงคลิปตอนที่ว่า กลับมาจากวัดพี่น้องเนาะ FC เพิ่นก็คือว่าบ่พาบ่เตียงไปหาหมอแน่เนาะ ก็คือตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ทางบ่เตียงก็ว่ากินยาเบิ่งก่อนเนาะ
ยังบ่แฮง
ยังบ่แฮงอะนะเพราะพอกินยาแล้วมันส่วงพออันนั้นแล้วมันก็ มาอีกสินะเพราะว่าอันพวกไข้หวัดนี่มันอยากเป็นอันนี้อยู่แล้วเนาะ เวลากินยาลงไปนี่มันสิส่วงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ก็บ่ร้ายแรงติเนาะ
แต่ก็
แบบว่า
ก็จังว่าก็กินยา
สิไข้สิไข้กว่าโควิดอยู่หรอวะ
มันก็เฮาก็บ่ฮู้อันนี้น่ะนะ กินยาไปมันฉีดยาลงไปมันก็เซาละเนาะ เพราะว่ามันก็มีหลายคนเป็นอยู่ได้ก็ยังเซา
หนาวแล้วข้อยก็
แต่ว่ามันสิขึ้นระยะว่าสิไวหรือว่าช้าเท่านั้นแหละเนาะ
ข้อยเมื่อว่าสิยังมากอดลูกกอดเมียอยู่ตายแล้ว
เมื่อสิบ่ได้นอนทุ่งนาบ่
เมียมันสิบ่ไล่ไปนอนทุ่งนาพุ่นบ่
แต่ว่า จั่งใดก็ ทั้งเบิ่งอาการพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดก็จั่งว่ากันมื้ออื่นเนาะบัดนี้ ถ้าเมื่อก็แม่นว่าบุญกับบ่ลีได้ครับ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย ว่าเตียงสิให้นอน พักยาวเลย เนาะถ้าว่าเพิ่นยังอาการแบบนั้นก็ ถ้าเราสิอยู่ต่อก็คือว่าแหละเนาะค่าห้องค่าหอพี่น้องเอ้ย
บ่ไหวแล้ว เตียงเบิดไป4,000 บาทแล้วกินนี่ก็ได้
แม่น 3,700 บ่กินน่ะ
3,700 ตรวจเพิ่นกัน
3,700 เนาะ อ๋อ เพราะว่าจะพอค่าตรวจแล้วก็พันปลายเลย1,400 พัน
ขยาย
พอค่าตรวจพันปลายนะ บ่มีบ่ พิเศษมาเลยบ่
เอาข้าวเปล่าเลยครับผมข้าวเปล่าสองจานครับ
เป็นถ้วยมีเป็นถ้วยจานเป็นถ้วย
ครับ จาน จานก็ได้
โอเค
ไปมาบูธไปห้องบนเตียงมาเนี่ย
ฮะ
ห้องบนเตียงมาไหม
เตียงบ่เดี๋ยวไปเอิ้นเพิ่นก่อน ไป ลงมาหน่อย ไป แล้วไปน้องกัน ว้าทางนี้ก็ลาบก้อยซอยเชแต่แซ่บดี นะ หอมกุ้มๆพี่น้องเลย มา
ตกเลย
ฮะ
ตกน้ำ
ตก
ก็เรียกว่าโอ้โหมีเข่า
โดย เอาชดมันห่อนก่อน โดย กิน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 
เข่าก่อนพี่น้อง
กินแล้วจึงเมื่อนอน
เตียงเอาว่าเข่า
เอามาแล้ว
แต่นี่น้ำมันทอดเขาเข่าน้ำเลือด
เข่าเอาอีกวะ
เดี๋ยวเอาได้เอาติดก็ได้ อยากกินกันนะติดกัน
ฮะ
แยกกันก็ได้
โอ้ยแยก
เอาเข่า นี่ครับ
ขอข้าว
ข้าวจานหนึ่งครับ เอาว่าบอกผม
เอามาซองเลย
เอาข้าวสองจานครับ
ซองเลย
ครับผม
ครับผม
ขาจะโรคก่อน
หาเชื้อโรคว่า
ไม่มีที่ยาเนี่ย
โอเคโอเค มากินข้าวกันครับพี่น้องเลย อ่ะพี่น้องเลยอิ่ม พอดีทั้งหมดเตียงเพิ่นกินแล้วก็พาไปขึ้นรถผ่าพอดี เมื่อยเนาะ อิ่มเรียบร้อย220 บาทพี่น้องเลย ไป เนาะ เข้าห้องพักห้องเช่าพี่น้องเลย ไปไป ปึ๊บ มืดตึบพี่น้องเลย เด้อ เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน มาบ ประธาน
โดย
ใกล้สิมาแล้วว่าเจ้าก็ได้
โอ้บ่รอดดอกบางครั้งนะ
อัดก่อนอัดก่อนพี่น้องเลย
หนาว
หนาวว่าตอนนี้ หนาว
เจอกันยาวยังหนาว
หาซื้อยากินเด้อ
เมื่อนี่แหละ
แวะซื้อยากินกันพี่น้องเลย เอา ไป
เปิดไฟขอทาง
เปิดไฟ กลับห้องกลับห้องวันนี้ อาการเริ่มมาแล้วทั้ง บาลีกับประตูนพี่น้องเลยอาการเริ่มมา ພໍດີຄັບ ເພາະວ່າມັນເປັນຖິ່ນເກົ່າເພິ່ນແດ່ ເພິ່ນພໍຮູ້ຈັກທາງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບຸນຂັບນີ້ບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ປານໃດທາງ.
ນ້ຳ ໃນກາງເປີດແລ້ວບໍ່?
ນ້ຳບໍ່? ກິນນ້ຳບໍ່?
ເປີດແລ້ວ
ເປີດແລ້ວ. ຕົວນີ້ນະ ຍັງບໍ່?
ເຮືອສັດໄປບໍ່ບຸນເດ້.
ໂອ້ ເປີດ
ເປີດແລ້ວບໍ່? ບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວຈັ່ງເອົາຢູ່ທ້າຍ. ໂຕ ນັ່ງເລີຍເນາະ ໄປກັບລົດກ່ອນ ກັບລົດພຸ້ນລະ ກັບຫ້ອງບາດນີ້. ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປພົບໄປເຈີກັນຢູ່ຫ້ອງພຸ້ນລະ.
ກັບຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນໄປຈ້ະ.
ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອດຫ້ອງຮອດຫໍແລ້ວບາດນີ້. ກ່ອນລົງອີກກ່ອນ ເຊົ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງລົງນະ ເຊົ້ານີ້ ເຂົ້າໄປນອນດອກ. ຖອຍບໍ່? ຖອຍມາ. ເປັນມືກະບັບແດ່ ມືໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຊເຟີກໍໄດ້.
ໂອ້ ຢູ່
<laughs> ໂຊເຟີຍັງບໍ່ທັນຊິນນະ. ໄປ ລົງ ໄປ ປະທານ ລົງມາກ່ອນ. ໂທ້ ລົງນັ້ນບໍ່? ຮະ? ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດມາເຖິງ ຮອດບ່ອນຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເອົາເສື້ອຜ້າລົງກ່ອນ. ມື້ເຊົ້ານີ້ມາເຊົ່າຫ້ອງກໍແມ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າຫ້ອງເລີຍ ໝໍໃດກໍໄດ້ ມີແຕ່ປູແບບວ່າເມື່ອຍຫັ້ນນະເນາະ ບ່າວຕຽງກໍເມື່ອຍແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປລະ ນີ້ທາງວາລີ ເປັນໂຊເຟີ ໄປ ເປີດໄດ້ໄໝນີ້? ໂອ້ ຍົນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕ ນ້ອງໂອກໄປ. ເອົາເຂົ້າເອົາຂອງກ່ອນ. ຂອງກໍເຕັມໝົດເລີຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງດອກ. ໄຄແນ່ນະບໍ່?
ຂຶ້ນໜັກຫົວຄືເກົ່າຢູ່
ໜັກຫົວຄືເກົ່າ ມັນໄດ້ນອນເນາະ. ຢາຫຼາຍເຕີບຢູ່ບໍ່ເພິ່ນໃຫ້?
ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ສາມຊອງ ເບິດເທົ່ານີ້
ເບິດເທົ່ານີ້
ເບິດ 3700 ເດ້.
ໂອ້ ບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ.
ອັນນັ້ນມັນເຊົາ ໄປໃສ?
ເພາະວ່າມັນແພງນຳໂຕອັນຄ່າຕວດອັນນີ້ເພິ່ນກໍບອກຢູ່ ຄ່າຕວດມັນກໍພັນປາຍແລ້ວເນາະ. 1,800 ບໍ່?
1,800 ບໍ່?
ຄ່າຕວດນະ ຄ່າສະເພາະຄ່າຕວດລວມເບິດທັງຫ້າໂລກບໍ່ເພິ່ນວ່າ.
ຕວດຫຼາຍໂລກເນາະ
ຕວດຫຼາຍໂລກ. ເອົາມາ ຊິຖືໃຫ້.
เจ้าเอา
เอาแล้วค่อยเอาแล้ว เอาไปแต่เช้า ไป ย่างๆ
มื้อละก็ยาเนาะ
เอา
เอายาพารา
เอาไหม
เจ้าบ่ได้ซื้อบ่กินนี่
ไปชื่ออยู่
ซื้อกินนำกันก็ได้นะ ยาพารานะ
กินฟรีด้วยจะเอาอีกบ่
ว่าจะดอก
กินนี่ก็ได้ละ
ยาบ่แม่เอาให้บ่
แม่
สวัสดีจ้ะ
ลองเบิ่ง
กันไว้นะ
กระปุกนี่บ่ นี่บ่
เออ พารา
ไป
ไปมันหลอดไปแล้วบ่ ไปถือไว้แล้วไป
ถือไว้แล้ว ไป ไป ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ครับ เป็นไข้หวัด ครับผม แม่นครับ ครับผม
บ่าวเตียง 62 บ่าวลี 60
62 บ่ ของเจ้า 60 บ่ อ๋อ 60 ของข้อยเจ็ดหยัง 70 วานนี้อยู่ 72 เนาะ โอเค ฮอดຮຽບຮ້ອຍ. ຮອດຫ້ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນນ້ຳ ກິນນ້ຳເຢັນເອົານະ. ເອີຍ ແມ່ນ ນ້ຳທຳມະດາເອົາ. ກິນນ້ຳເຢັນມັນຍັງຊິຕື່ມເນາະ. ມັນຊິພັກຜ່ອນບັດນີ້ ກິນໄດ້ກໍໄດ້. ເຮົາກໍຊິເຂົ້າອອກໄປຫ້ອງນອນແລ້ວບັດນີ້. ນ້ຳບໍ່ອາບກໍໄດ້ເນາະ.
ນ້ຳອາບ
ແຕ່ວ່າມັນ
ກໍມີນ້ຳອຸ່ນຢູ່.
ມັນບໍ່ນ້ຳດອກ ຊິນອນເລີຍ.
ແອເປີດຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເປີດ
ບໍ່ເປີດ ເປີດເບົາໆໄວ້ຍັງ ເພາະມັນ
ດຽວຄ່ອຍເປີດເອງກໍໄດ້
ມີອຸນຫະພູມເນາະ. ໄປຊັ້ນເນາະ ມີຫຍັງກໍໂທຫາ.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ມີຫຍັງ
ໂທລະສັບມາແລ້ວເນາະ ໄປ
ມີຫຍັງກໍໂທຫາກັນໄດ້. ຈື່ຢູ່ ຄືຫ້ອງ 62 ເນາະ.
ຈື່ຊ່ອຍກັນນະ.
62 63 ນ້ອງໝູ ຂອງຂ້ອຍ 70.
ເບີຂອງເຈົ້າເປັນຍັງໄງ?
ເນຍ
ຮັກເສົາໄດ້ບໍ່?
ເສົາໄດ້
ບໍ່ໄດ້ເປີດ ເປີດດູ
ບໍ່ໄດ້ເປີດຢູ່
ປະທານ ເປີດແອກ່ອນ ຕາມກ້ອງ.
ທາງກ້ອງ.
ມາກິນຢາແຕ່ລະຄົນກໍໄດ້.
ໂດຍ ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວ
ກິນ
ໜາວແລ້ວ ຂ້ອຍຍັງງຽບໄດ້ບາດ.
ນີ້ແຫຼະ ກໍເປີດແອ.
ຫອມໄດ້ບໍ່ບຸນເດ້?
ຮະ ຫອມບໍ່? ຍັງບໍ່ອີ່ມບໍ່? ກິນບໍ່?
ຊິມາຢູ່ບໍ່? ຫຼາຍອັນຢູ່ບໍ່?
ສີ່ອັນ.
ສີ່ອັນບໍ່?
ເອົາກິນອັນ.
ກິນອັນໜຶ່ງບໍ່?
ນີ້ກິນອັນໜຶ່ງ. <laughs> ເອີຍເນາະ.
ສອງອັນໄດ້ບໍ່?
ສອງອັນກໍໄດ້.
ສາມອັນໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ຈ່າຍເງິນມາ.
ບໍ່ໄດ້ບວດບໍ່ ບໍ່ບວດ.
ຮະ ໃຫ້ເປີດແອກ່ອນ. ໃສ່ລະ.
ໄດ້ກິນກ່ອນປະທານຕູ້. ພາຣາເຊຕາມອລ 500 ມິລລິກຣາມ. ເປີດເຢັນຂະໜາດນັ້ນເລີຍບໍ່?
10 ອັນ ອຸນຫະພູມຕ່ຳນີ້ 16 ນີ້ຄືອາກາດຮ້ອນເດ້ເນາະ.
ເຢັນສຸດແລ້ວນະ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອົ້າ ເຈົ້າຊິວ່າໄປຊັ້ນ.
ເອີ ເຮົາຕ້ອງເອົາຄືນເນາະ.
ແມ່ນ ເມື່ອຄືນນີ້ 17 ອົງສາ.
ແມ່ນ ເພາະຂ້ອຍຈັ່ງໜາວ. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮູ້.
ຂ້ອຍໄດ້ບໍ່ດີ.
ເອົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເປີດເດ້.
ໂພດໂພ.
ເປີດ 17 ອົງສາ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ ຢ້ານແອເພິ່ນເປີດໄວ້ແລ້ວ ເພິ່ນເປີດແລ້ວເຮົາມາເປີດ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃໝ່ເດ້.
ເອົ້າ ຄືເປັນອັນນີ້ບໍ່ດີ?
ຮະ?
ນີ້ນີ້ບໍ່?
ເອົາ ເປັນແຄບຊູນ ອັນນັ້ນຈຶ່ງກິນງ່າຍ.
ກິນແລ້ວແຫຼະ.
ມາ
ຈະບໍ່ຂົມ.
2 ເມັດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກັນໄວ້ກ່ອນ ກັນໄວ້ກ່ອນ.
ເນາະ.
ທີມງານກໍທັກມາກະທຶກນຶກນອງ.
ບໍ່? ເພິ່ນເປັນຫ່ວງເປັນໃຍບໍ່?
ໂດຍ ລຸງເພີ່ມ ບ່າວຍາວ ບ່າວຕຽງ ບໍ່ແມ່ນຕິ?
ຮະ?
ເດີ ບໍ່ ເດີ ບ່າວຍາວເດີ ວັນບໍ່? ລຸງເພີ່ມ
ລຸງເພີ່ມ
ບ່າວຍາວເດີ.
ອ້າວເນາະ ເປັນໄຂ້ຊິເອີຍ ເອົາໆໆເນາະ ເຊົາໄວໆຊະເນາະ.
ບ່າວຊຽງຕົວນີ້
ບ່າວຊຽງ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນຶກວ່າໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່ ນຶກວ່າຊິຫາຍເບິດແລ້ວ ຍັງມີຢູ່ບໍ່ນີ້? ອັນຕະລາຍເດ້ແບບນີ້.
ແມ່ນ ອັນຕະລາຍບໍ່ຊຽງ. <laughs> ເວົ້ານຳສຽງອັນເພິ່ນເປັນໃນແຊັດກຸ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕັ້ງແຊັດກຸ່ມອັນນ່າຂອງທີມງານ ມີຫຍັງກໍຖາມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເວີຍ ກໍຖືວ່າໄດ້ຜົນສະຫຼຸບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃນການໄປຕວດເບິ່ງອາການຂອງບ່າວຕຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່ສາຍພັນ A ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ສາຍພັນ A ບໍ່?
ສາຍພັນ A ເນາະ. ແມ່ນ ເພາະວ່າຂ້ອຍກໍໄດ້ເຂົ້າໄປອັນນ່າ ຟັງເພິ່ນເວົ້າເນາະ ບ່າວຕູນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຟັງເພິ່ນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ເຂົ້າໄປຕອນທີ່ວ່າເພິ່ນເອີ້ນໄປຕວດໄປສີດຢາ ກໍໄດ້ເຂົ້າໄປນຳກັນ ກໍໄດ້ຮູ້ຜົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍກໍ 3,700 ບາດເນາະ ເພາະວ່າຄ່າມັນໜັກໂຕຄ່າຕວດນຳເດ້.
ຕວດແພງເນາະ.
ແມ່ນ ໂຕທີ່ວ່າເພິ່ນແຍ່ນະ ເພິ່ນແຍ່ຈະມູກ ແລ້ວໄປກວດເບິ່ງ ກໍລໍຜົນກໍປະມານ 30 ນາທີເນາະ 30 ປາຍນາທີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ຈັ່ງໄດ້ອັນນ່າ ເອີ້ນເຮົາໄປສີດຢາສີດຫຍັງເນາະ.
ຕິດແລ້ວບໍ່ບຸນ?
ຕິດແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ລອດແລ້ວຂ້ອຍ.
ເນາະ.
ອາດຈະນອນກັນເຖາະ.
ຍາມດອກ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕິດກໍຕິດເນາະ ມັນໜີບໍ່ມົ້ມບໍ່ພົ້ນກັນເດ້ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ມັນໄປນຳກັນ ລົງເຮືອລຳດຽວກັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ອັນນີ້ນັ່ງລົດລຳດຽວກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກະ
ຈອດບໍ່ພົ້ນນະ.
ຕິດກະ
ໄປບໍ່ຮອດ ຈອດບໍ່ພົ້ນນະ.
ຕິດກະຕິດເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດມັນໜີບໍ່ໄດ້ເດ້. ແມ່ນ. ໃນເມື່ອມັນຈະເກີດ ວ້າໂຕ ຍັງແຕກຕ່ຳໆແທ້ນະ ໂອ້ ໂອ້ ເນາະ ຊ່າງເຮັດແທ້ນີ້. <laughs> ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າ FC ເດີເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ ຄອຍເປັນຫ່ວງເປັນໃຍເນາະ. ຖ້າທາງທີມງານເຮົາເຮັດຜິດພາດປະການໃດ ບໍ່ຜິດບໍ່ຖືກກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄືເກົ່າເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຊິດູແລກັນໄປຈັ່ງຊີ້ລະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ເຮົາກະພາໄປຫາໝໍ ແລ້ວກະມາພັກຜ່ອນນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຟັງເບິ່ງອາການ ທາງໝໍເພິ່ນກະແນະນຳເນາະ ຖ້າມັນຈັ່ງໃດກະໃຫ້ໄປໃສ່ນ້ຳເກືອອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ປະທານ ນ້ອງ ບາຍບາຍ ໄປ.